ປະມານ 3 ສອກ ຢືນຢູ່ນີ້ເບິ່ງ ບໍ່ຖືກໝູຊ້ຳເບິ່ງ ຖືກພີ້ໝົດເລີຍ ຍິງຖາເຂົ້າໄປນັ້ນນີ້. ມາກະກິນເຂົ້າຮອງທ້ອງກ່ອນເນາະ. ທາງອ້າຍເພິ່ນວ່າພໍ້ໝູສອງໂຕບໍ່ອ້າຍ?
ທັງໝູໝູ
ໝູໝູ ແລະໝູໃຫຍ່ ໝູໝູກໍພໍ້. ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນຊິພາໄປນຳເບິ່ງໝູ ຈັກຊິທັນຫຼືບໍ່ລະ. ສາມຄົນໜຶ່ງ ບໍ່ໄກກໍອອກໄປລະ. ຄຶ້ມຝົນໃໝ່ແລ້ວ ຕຶງໆມາ ເບິ່ງເສື້ອຕົກແລ້ວທາງນີ້ນະ. ໂອ້ ວ່າຈະອອກລັດແລງ ຢາກອອກໄປນຳໝູ ພັດຝົນກໍມາແລ້ວ ທັງຝົນທັງລົມ. ຖ້າຟັງເບິ່ງຝົນກ່ອນ ຝົນເຊົາຕົກຈັ່ງໄປ ຫາການຫາລັດແລງເລີຍມື້ນີ້ ໄປຫາການ. ຕອນນີ້ເບິ່ງຄືຝົນຊິບໍ່ຕົກເລີຍນະ ມືດມາຊື່ໆ ລົມ ແລ້ວກະງຽບໄປ ພາກັນໄປແລ້ວບັດນີ້ ໄປນຳເບິ່ງໝູໃຫຍ່ ເພິ່ນໄປພໍ້ຮອຍມັນ. ບັດນີ້ກໍໄດ້ແຍກກັນໄປນະ ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍເມືອແລ້ວ ຜູ້ດີຜູ້ໜຶ່ງມາແຕ່ໄປຫາຍິງນົກ ແລ້ວກໍຊວນກັນເມືອ ເຮົາກໍແຍກຍ້າຍກັນໄປບັດນີ້ກັບນາຍພານທອງສາ. ໂອ້ ມືດຝົນເນາະ ທົ່ວໝົດ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມາເຊິ່ງທາງນີ້ແຫຼະ ມັນບຽນໆໄປທາງນັ້ນ. ເຂົ້າໄປເລາະເບິ່ງດົງທາງນີ້ກໍໄດ້ ແຖວນີ້ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມາອັນນັ້ນຈັກເທື່ອເດ້ ຍັງບໍ່ຄຸ້ນດົງປານໃດຢູ່ແຖວນີ້ ມີແຕ່ເລາະໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ເລາະເບິ່ງທາງນີ້ ເລາະລົງໄປພຸ້ນ ເຂົ້າໄປເລາະດົງທາງນີ້ກ່ອນ ເສັ້ນທາງລົດໄຖເກົ່າ ທີ່ຫ້ອຍໄກ່ສະແຕ່ນີ້ໃໝ່ໆໜຶ່ງ. ແຖວນີ້ກໍມີແຕ່ຮອຍເກົ່າ. ເປັນໜ້າຜາເດ້ຢູ່ນີ້. ເປັນຮູບເຫວຢູ່ນີ້. ແມ່ນໄປພຸ້ນກໍມີອີກດ້ານໜຶ່ງ.
แต่หอยฝนห่ำเลยแต่นี่ ลูกชายมากินหมากกะแต มันหลุดหลายหลาย คงหมากกะแตก แต่หอยเก่าทั้งหมด เห็ด ออกลายขนาดเลยเห็ดนี่ กระแตลายเลยหล่นกองกอง เดือนหน้าเนี่ยหมูออกมากินแล้วมันกระแต มีหมูขึ้นมานี่ เมื่อเช้าที่ฝนตกนี่แสดงว่ามา ช่วงเช้านี่หรือว่าสายๆนี่ ใหญ่เลย พอห้อยหมูตัวหนึ่งนะ ขึ้นมาถึงนี่ แต่ว่า บ่เห็นมัน ที่เลาะลงไปเบิ่งสันหลุมก่อน นี่เป็นหน้าผาลงไปพวก ลงไปหาเลาะเบิ่งแต่หลุมกันนะ ห้อยคน วิดหน้าผาลงมาอยู่นี่ก็เป็นทางเลย เลาะทางนี่แหละ จะหอดใส่ดอกทางนี่เราก็บ่เคยเลาะจักเทื่อ เสียงนกกินมาให้แซวแซวอยู่นี่ บ่จักทางลงนะ โอ้กระหอกนะ กระดาบอยู่งาใหม่นะ กัดอยู่ทางหัวเสียงแกดกัดกัดอยู่ทางหัว ลงมานี่เป็นห้วยใหญ่เติบ จักห้วยหยังดอกนี่ มานี่ไกลเลยนะ ย่างหลายกิโลละ ไปเรื่อยๆ ก่อน ค่ำกะการเลาะเมือ เริ่มค่ำละ ลงมาบ่พ้อฮอยหมูเลยอยู่ลุ่มนี่ มีแต่ฮอยเก่ามัน ค่ำแล้วนะ บ่ได้หยังมื้อนี้กะ เลาะเมือบอนก่อน มากินข้าวฮองท้อง กินไก่นี่แหละ ปิ้งไก่ ผ่านทองสากับทัดมาอยู่ได้ยินเสียงเพิ่นบานหนึ่งเลยจักสิแม่นหรือบ่แหละ
เหม็น
พอมูลสิกะ
พอหมู ไว้อะไรแล่นข้ามด้าน
อ่ะ
แล่นข้ามมัน แล่นข้ามทาง
แอนขำด้าน
แล่นข้ามทางวะ แต่ว่าเจอผ่านนะ
พอผ่านนี่
ว่าสิยิงนะ มาแล้วก็ มันเหยียบห้อยอันนี้เลย อันนี้มา แนมเห็นโอ้ยหักไกลเลยประมาณ อันนี้ผู้จัก
ไปยิ่งล่องเบิ่งแล้วไปเถอะ
ว่าจะยิงแล้วห่างแล้ว ว่าจะยิงกำลังเห็นอันนี้มันแลนเลย มันเห็นแล้ว
ต้องหาการกลางคืนเดี๋ยวก่อน
หักไปในหันอันนี้สิไปเบิ่งดู มันวนเวียนอยู่ในหันนะอัน บอลที่ว่า อันนี้ไปการมือก่อนเลย ว่าบ่เห็นมันมาแล้วมันอยู่ไกลๆนะ
บนมันเคยอยู่
แล้วมันก็ยับมาน้อยเดียวนึงมือนี้ฮะ ยับมาอีกด้านตัวหนึ่งนี่ ไกลๆกันด้านไกลกัน
เขา ตั้งแต่พานทองซากับมาเลยเป็นไงได้ยิงหมู
เออ ยิ่งปั๊มมันแลน
ขอมงบก
ยิ่งไปนี่ก็แลนรถหมูก็หำเลยรถ
ขอมงบกเป๊กๆอยู่มาแล้วก็
บกเบกอยู่ในด่านเป็นแปลนลั่นอยู่
ขอจะเมื่อยไปบ่เห็นพ่อยังเด้
หมูรับสามโชคบ่ มันหมูน้อยนะหมูใหญ่
คันใหญ่สำนั้นยังยิงบ่ถือเนาะ
อืม โอ้คำมันมีแลนดื้อนะ
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะ จะออกหาการก่อนบัดนี้ ในพานไก่นี่เป็นได้เด้ในพานใหญ่เพิ่นนี่ มาสะพานไก่ บ่ลุกหาการบ่บัดนี้
ไปนะ
ตีหนึ่งกว่าแล้วได้
อืม
พานทองซาเป็นได้เด้บ่ลุกการบ่
อืม
ตีหนึ่งกว่าแล้วได้
อืม
จะน้อยก็แจ้งได้ <laughs> หมูกินออกบกถาอะไรได้ดีนะ
อืม
แล้วนับ10บ่ลุกแล้วบัดนี้ พากันนอน วันนี้ก็ออกไปหาการก่อนนะ ตอนนี้ก็เมื่อยไปแหละ ดังไฟ ข้างทาง ย่างมานี่โอ้หลายกิโลเลย จนลอยมาตะแกงคานี่ตอนนี้ก็ตี 3กว่าๆแล้วนะ ดังไฟพิงพักผ่อนก่อน มีแต่ตอนเช้าจังหาลัดเช้าเลาะเมื่อเลย เมื่อยไป กกบกกนี่แหละหมูเขากินเมื่อคืนนี่พานทองสาว เพิ่นว่าเพิ่นยิงบาทหนึ่งเมื่อคืนนี่ ตกหอยมันกิน มากินดุอยู่กกนี่ หอยมันมาคืน ประมาณ3 ศอกยืนอยู่นี่เบิ่ง ลูกปืนถืออยู่พี่ บ่ถือหมูซ้ำเบิ่ง ถือพี่หมดเลย ยิงถาเข้าไปนั่นนี่ แต่ว่าหมูก็ ยืนอยู่บางนี่ปองมากระโดดนะ คือสิแม่นละนางอยู่หั่นเบิ่ง หมูมาแมบตอนแรกนี่คือยังใหม่อยู่คือว่า หอยมันก็ เมื่อคืนนี่หมูออกมานี่เลยนี่ บ่เห็นนะตอนเข้าไป แต่ว่ามันมากินมะกะบกนี่บ่ ตอนเข้าไปจะบ่เห็นหมู กินมะกะบกอยู่นี่นะ ตอนนี้ก็ได้มาฮอตบอลแล้วนะ ได้นะพาน ออกลัดเศร้าอยู่บ่มื้อนี้
โอ้บ่หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่มาน
บ่เห็นฮอดห้อยไปทางใต้มื้อนี้บ่เห็นฮอดห้อย
<laughs> คอยพ่ออยู่หอยนะ แต่ว่าบ่พอโตมัน นะของกินมื้อนี้ก็มันแหละอุ่นปิ้งไก่ ที่เหลือนี่แหละ
นั่นได้ยินเสียงก็คอกที่ที่จังเลย
อุ่นปิ้งไก่ที่เหลือนี่แล้วก็จะน้อยหนึ่งข้าวนะ ทางนายพรานเพิ่นไปหาฟืนมาอยู่ หนึ่งข้าวเย็นเอามื้อนี้ ทางพ่อไก่ก็ไปลัดเสาท่านมาอยู่ ส่วนเฮาไปแต่คืนนี่ จนแจ้ง ไปฮอดตี 4ได้พักหน่อยหนึ่งตี 4กว่า ตั้งไฟ แล้วก็นอนพักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลัดเสามาบ่ได้ยัง เฮ้ยเมื่อย อุ่นข้าวเย็น กินกับ ปิ้งไก่ที่เหลือนี่ ถ้าหลุนน้ำในพันไก่อีกแล้วมื้อนี้ คือบ่ได้ยินเสียงเพิ่นไอแล้วมื้อนี้ได้ สมอยอยู่
ยักษ์จะบ่กินเลย
อ่ะ อุ่นอันนี้ก่อนมานี่ กินของเก่าเลยให้มันหมดจากสิมานหมู อุ่นไก่ ตำแจว อุ่นปีกนี่นำ ลูกค้างนอกไฟนี่เนาะ อุ่นปีกแล้ว ซับ
เว้นอันนี้นอนเต็มที่ มื้อแรงไปใครได้
จงให้เบาไก่เพื่อนตัวนี้ ฝานี่แหละ คือสีพอๆยังหรอกบ่ได้ยินเสียง อะไรสมอยอยู่
ไก่ป่ะ นี่จงไว้เออละปะไก่กะ
จงไหวเอ้า
มันไปไก่ได้มื้อนี้ทันมา
เป็นไปไกลเด้ เพิ่นบินไป เพิ่นเป็นไก่
นะของอยู่ของกินเฮากะกินอันเก่าทุกคนเลยมื้อนี้
ใครดอกยังมีให้กิน กินอันนี้บัดกระมานดอกดีนะ <laughs> เป็นจนหยาบ
ยิ่งคือนี่หมูแล่นไปปั๊บปั๊บมันยิ่งไปแล้วมันแล่นเลย ยิ่งเลยมาถือช้ำ ง่าย
อยู่ใกล้เลยจะยิงนะเป็นตาถือ
โคนะก็เปรียบ
เขาไปเบิ่งห้อยนะ
ไขมันนี่ มันไม่แล่นอยู่วะ เนื้อเนื้อทำไม อันดับบาลานหินพวกนั้นยังก็ได้อยู่นะกระถินโต กระถินโตแล้วได้นะปืน โอ้ โน่ข้างนอกจ้ะ
ใส่เพียไก่
อยู่นี่บ่เพมั้งกะ อยู่นี่บ่เพมั้ง
ปนกันหมดเลย
อุ่นเลยเลย ไม่ใช่แก้ว
มือล่าง หมูลงไปแล้วหมองตรงกกระบกนะ กินแล้วมือล่าง
การหายิ่งมากินมันก็บกแบบ เอาเว้นหรือนอน
อ่านช่องก็บอกเลยเรียกลงมาเลยการไก่เลย
ตอน4 โมง 5 โมงแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วตัวแรกประมาณ 8 9 โมงมานอน นอนนอนจะน้อยไป
กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ พักผ่อนก่อน เมื่อคืนนี่ไปเต็มที่เลยครับว่าบ่ได้นอนเลยนะเมื่อคืนนี่ ได้นอนอยู่เงียบอยู่น้อยหนึ่งตอนช่วงตี 4พักผ่อนแล้วมื้อแลงจั่งว่ากันใหม่